วันนี้สิ่งที่ต้องใช้มีแค่กระดาษขนาด 19.55 กับกระดาษ 20x20 นะครับ ที่จะเอากระดาษสองแผ่นนี้มาเป็นสิ่งนี้กล่องหมีน่ารักน่ารักนะครับ สามารถใส่ของเล็กๆน่ารักน่ารักแบบกาวหรือว่าของเล็กๆจุกจิกจุกจิกสามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เลยถ้าขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเอา มุมนี้หามุมนี้นะครับพับเข้าไปเลยแบบนี้ แบบนี้ ค่อยๆรีดนะ พอได้แบบนี้แล้วให้เราเอาตรงด้านนี้พับหามุมด้านนี้เหมือนเดิมนะกดขึ้นไป แบบนี้ พับพับพับ ให้เนื้อตาแบบนี้นะ เราเปิดกระดาษมาเช่นได้หน้าตาประมาณนี้นะให้เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เข้าหาเส้นตรงด้านกลางนี้นะครับ ที่มีรอยพับอยู่ก็พับหารอยนั้นเลย ทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้ พอพับเสร็จแล้วก็รีดนะครับ ได้รับประมาณนี้ ต่อมาให้เราพับสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมาเช่นเดียวกันนะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยรีด ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับ ด้านนี้เข้ามานะครับให้มันเป็น แบบนี้นะพับเข้ามา วิรูปสามเหลี่ยม ตรงนี้แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ค่อยรีด แล้วก็ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ พับลงไปเลยแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ค่อยรีดนะครับแบบนี้ รีด แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราพับตรงนี้ลงนะครับ แบบนี้ แล้วก็ค่อยรีดตรงนี้นะครับพอพับอันนี้ลงแล้วนะครับให้เราตรงนี้เอาไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะ แล้วค่อยรีดนะครับแบบนี้รีด แล้วก็เปิดออกมาแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ พับขึ้นไปแบบนี้ แล้วค่อยๆรีดนะ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ให้เราเปิดออกมา นี่นะครับเปิดออกมาก็ บีบด้านข้างเข้ามาแบบนี้นะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน บีบด้านข้างตรงนี้เข้ามา จะได้เหมือนเป็นรูปกล่องแล้วนะครับเห็นไหมเป็นรูปกล่องแล้วต่อมาให้เราบีบตรงนี้เข้านะครับ เห็นไหมด้านข้างสองอันนี้ก็บีบเข้าแบบนี้ รูปทรงแบบนี้เลย ขั้นต่อมาให้เราเอาที่เป็นแหลมๆนี้นะครับ สอดเข้าไปได้ด้านนี้เลย สอดเข้าไปนะครับ เห็นไหมมันก็จะได้เป็นกล่อง แล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้พับตรงมุมแหลมนี้เข้าไปด้านในนี้นะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับถ้ายัดแรงมากเดี๋ยวกล่องของเราจะบุ้มมาได้นะครับค่อยๆยัดเข้าไป เรียบร้อย ถ้ายัดไม่เข้าไม่ลึกพอก็จะ เสียรูปทรงได้นะครับให้เราพยายามให้เข้าไปลึกๆเลย แบบนี้ แบบนี้ พอพับแบบนี้เสร็จแล้วต่อมาให้เราใช้กระดาษ ขนาด 20x20 นะครับให้เราพับครึ่งหนึ่งแบบนี้ แบบนี้ ให้เราสองส่วนมาเจอกันนะครับนี่แล้วก็ค่อยรีดนะครับไม่ต้องรีบหรอก แบบนี้ พับเสร็จแล้วให้เราเปิดออกมานะครับเห็นว่าจะมีรอยตรงกลางนี้นะครับให้เราตรงนี้พับถึงตรงกลางนั้นได้เลย แบบนี้ แล้วก็ค่อยรีดนะครับ แล้วก็ ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับเข้าหาตรงกลาง แบบนี้ เสร็จแล้วแล้วก็ให้เปิดออกมานะ แล้วก็หมุนกระดาษมาแบบนี้แล้วก็พับครึ่งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ พอหมุนมาด้านนี้แล้วก็พับครึ่งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้แล้วก็ค่อยๆรีดนะ เสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามีรอยตรงกลางอีกแล้วนะครับให้เราพับ แบบนี้เข้าหาตรงกลางเหมือนรอบที่แล้วเลย แล้วก็ตรงนี้เข้าหาตรงกลางเหมือนกันนะ เราจะได้เป็นลายตารางนะครับแล้วก็ให้เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ให้พอดีกับ ตารางที่เราพับเป็นรอยไว้นะครับ แบบนี้ ย่านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะ แบบนี้ รอย รูปสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับให้เราพับตรงนี้หาตรงนี้นะครับ ถ้าพี่ทำเร็วไปก็สามารถกลับ ไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับกรอกกลับไปดูได้เลย โอเคแบบนี้ แล้วให้เรา พับไปด้านหลังนะครับเห็นไหม ด้านหลังมันเป็นแบบนี้ ให้เราพับตรงจอมตรงนี้มาหาจอมตรงนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ค่อยรีดนะ แบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเข้ามาหาตรงนี้ แบบนี้ ร้อย ก็ให้รีดเหมือนเดิมนะ แล้วก็เปิดออกมา พลิกมาด้านนี้นะครับ พอเปิดพลิกมาด้านนี้แล้วให้เราพับ เดี๋ยวจะมีรอยตรงนี้นะครับให้เราพับเข้ามาตรงนี้ได้เลยแบบนี้ พับครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวพับครึ่งหนึ่งตรงนี้ แล้วก็พับด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะ เข้าไป นี่แล้วก็รีดตรงนี้นะครับ รีดตามรอยอะไรเลย รีด เสร็จร้อย ขั้นตอนต่อมาให้เรา เห็นไหมจะมีรอยตรงนี้ให้เราต่อออกมานะครับ แล้วก็พับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมนะแล้วก็รีดตรงนี้ แล้วกดลงนะครับ พับลงแบบนี้ แล้วก็พับตรงจอให้มันแหลมๆนะครับ แล้วก็รีดนะครับ ด้านหนึ่งก็ทำการ ให้เป็นจอมแหลมๆแล้วก็รีด แล้วก็รีด ให้เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับพับไว้แบบนี้ ต่อมาให้เราพับขึ้นด้านบนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการรีดได้เลย แล้วต่อมาให้เราใช้กระดาษตรงนี้นะครับ ที่ว่าเราพับไว้ตรงนี้ ตัวกล่องที่เราพับไว้เมื่อกี้นี่แหละ โอเค เราก็ขั้นตอนต่อมาให้เราเอากล่องที่ว่าเราพับไว้ตรงนี้นะครับ มาใช้ประกอบกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมี ขอบตัวนี้นะครับให้เราเอามาไว้ด้านหลัง เราได้ประกอบด้านหลังมันจะได้รูปทรงประมาณนี้นะแล้วเราเอาตัวนี้ของเรานะครับใช้เข้าไปด้านในนี้ได้เลย แบบนี้ ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับยัดเข้าไปในกล่องนี้ ก็จะอยู่แบบนี้เลย ไว้ซ้ายนี้แล้วก็ สามารถปิดกล่องได้แล้วนะครับนี้ ลืมพับตรงนี้ลงด้วยนะครับ มันจะได้ปิดกล่องลงได้ง่ายลงแบบนี้ ร้อย ของมีเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปมีแค่ทำการ ระบายหน้าหมีนะครับวาดรูปของน้องที่น้องชอบได้เลยพี่จะทำให้ดูนะขั้นแรกเราวาดตาสองข้างนะครับแล้วเราก็ทำจมูกของน้องหมีนี่ครับ ขึ้นมานะ อยากให้มันอยู่ก็ให้เอา กาวของเรานะครับ มา ทาลงไปแล้วก็ติดจมูกของน้องหมีใส่นะครับเพื่อความน่ารักแต่ถ้าใครไม่อยากเจ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับแต่พี่จะติดจมูกมันไว้ แบบนี้ มันจะได้ดูสวยนะ มันจะได้เป็นแบบว่ากล่องน้องหมีของเรานะครับ ถ้าว่าใครอยากให้มันสวยกว่านี้ก็สามารถทำหูของน้องหมีสองข้างนี้ได้นะครับ แต่วันนี้พี่ขอไม่ทำแล้วกันเนาะ เพราะพี่ว่าแบบนี้มันก็น่ารักพอแล้ว เท่านี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ กล่องหมีของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ แล้วอยากให้พี่ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณครับ